โอ้ยร้อนร้อน ร้อนจังเลยมาดับร้อนกับเจ๊น้ำกันดีกว่าเจ๊น้ำการค้าเติมเหรียญแมวราคาพิเศษเติมถูกเติมไวเติมปลอดภัยต้องเจ๊น้ำและนอกจากนี้ก็ยังมีเกมอื่นอีกมากมายเลยนะสนใจแล้วก็คลิกที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับ เสื้อสวยจังเลยเว้ย เห็นแล้วก็อยากใส่ เอาท่านผู้ชมมาตั้งแต่เมื่อไหร่ครับเนี่ย ก็สวัสดีนะครับท่านผู้ชมนะครับก็ EP นี้ เป็นเรื่องเกี่ยวกับ drama ของ สตรีมเมอร์ชื่อดังของทั้งสองท่านนะครับก็คือคุณ ananped แล้วก็คุณ rogerx นะครับ ก็จริงๆผมเริ่มมาสงสัยแล้วก็ได้กลิ่นมาจากตรงเนี้ยคือเขาบอกว่า พี่เพอร์เจอร์เนี่ยจะขายหนีเกมเก่าหรือเปล่าก็หมายถึงว่า rogerx นั่นเองนะครับคือก่อนหน้านี้ rogerx เนี่ยก็เล่น ROX เนาะซึ่งก็เพิ่งจบ WOC ซีซั่นที่3ไปนะครับแล้วก็ ทางด้าน ananped ก็ได้มีการมาไลฟ์ตรงนี้ ซึ่งก็มีการพาดพิงถึง rogerx นะครับก็ ปัจจุบันนี้อยู่ Legend และเมื่อก่อนนะรู้สึกจะอยู่ออสนะครับแล้วก็ไม่รู้ว่ามีประเด็นอะไรเหมือนกันเนาะก็เลยย้ายไปอยู่ Legend นะครับแล้วก็ ซึ่ง มอสเตอร์เนี่ยก็มีการชนกับทางกิล Legend ด้วยเหมือนกันนะครับในทางด้านกิลลีกนะของเซิร์ฟเวอร์พร1นะครับทีนี้ ที่มาที่ไปเนี่ยอันนี้ไม่แน่ใจว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะครับ ส่วนทางด้าน rogerx ต่อมานะครับก็ทางพี่ rogerx ก็ได้มีการพาดพิงเหมือนกันนะครับแล้วก็บอกว่าเนี่ยตกลงชื่อเป็ดหรือชื่อไก่ซึ่งแน่นอนครับ จะหมายถึงใครไปไม่ได้เลยนอกจากคุณ ananped นั่นเองนะ แล้วก็เนี่ยมีการแบบตีบวกโชว์เลยนะก็คือตอนนี้น่าจะบวก20ทั้งตัวแล้วนะครับทีนี้มาต่อกันก็ คุณ ananped ก็นี่มีพิมพ์หน้าโลกเลยนะครับมี skill หน้าโลกกันนะครับบอกว่าวันนี้ทุ่มหนึ่งนะครับเตรียมตบพี่เพอร์เจอร์นะครับเอ้ยแล้วก็พี่โรเจอร์นะฮะโอ้โหเรียกได้ว่าปั่นขั้นสุดนะฮะพี่โรเจอร์ก็ไม่ยอมนะครับมีการ cap มาแล้วบอกอนันต์ไก่ ต้องขายตัวแน่ๆคืนนี้ นะฮะทีนี้ เดี๋ยวจะพาไปดูกิลลีกที่ทั้งคู่เจอกันนะครับ อันนี้คือผลกิลลีกที่จบไปนะครับขออนุญาตบังหน้าพี่เป็ดนิดนึงนะฮะ คือฝั่งมอนสเตอร์เนี่ย ไม่รู้ว่าทำไมสนามหลักนะฮะถึงส่งแค่4คนแบบว่าเป็นการ เหมือนกับยอมแพ้เหมือนกับว่ายอมแพ้ให้รีเจนต์ชนะไปเลยนะอันนี้ก็ไม่รู้ว่าปั่นหรืออะไรหรือยังไงนะครับเขามีเหตุผลอะไรนี่ผมก็ไม่ได้ทราบรายละเอียดนะแต่ว่าที่สำคัญคือเขาไปลงกันสนามรองเดี๋ยวไปดูสนามรองกัน ภาพตัดกันมาที่สนามรองนะฮะโอ้โหสนามรองเนี่ยคือซัดกันยับเลยนะครับแล้วก็ทางฝั่งเนี่ย คุณ ananped เนี่ยฆ่าไปถึง 130 ตัวเป็นพีทที่โอ้โหฆ่าเยอะมากจริงนะ assist ก็เยอะนะฮะเนี่ยคะแนนแบบว่า 1,900 เลย พอตัดกลับมาที่ Legend นะโอ้โหอันนี้ก็เดือดเหมือนกันนี่ฆ่า 200 ตัวเลยนะฮะเป็น snipe ที่ถือว่าโอ้โห top form สุดๆนะครับแล้วก็ป๊อกนะจ๊ะอันนี้ทีมงานของ rogerx อยู่แล้วนะครับโอ้นี่สตรีมเมอร์ดังๆทั้งนั้นเลยนะฮะส่วนพี่ rogerx อยู่ตรงนี้นะฮะ นี่ครับพี่โรเจอร์มาอยู่ตรงนี้นะฮะ ก็มีการแบบว่าแซวกันแบบว่าหนักมากนะ หนักมากแล้วพอจบจาก guild league นี้ก็ไม่พอเขาก็ยังมีการเรียกได้ว่า มีการฝากข้อความส่งสารถึงกันอ่ะ เดี๋ยวผมให้ดูสักนิดหนึ่งนะครับ อ่ะพี่ rogerx ก็บอกว่า ใจเย็นๆนะพี่เพิ่งลงเต็มอะไรอย่างงี้นะครับนะเพิ่งจัดมานี่แค่เพิ่งจัดก็ขึ้นอันดับ3เลยนะครับโอ้โหพลังไป 300,000 แล้วนะฮะ แล้วก็เนี่ยใครอยากซื้อตัวเป็ดรอเลยเอาไปลบทิ้งเล่นๆโอ้โหนี่เขา อันนี้ตอนนี้คือเริ่มแรงนะเริ่มสัมผัสได้ถึงว่า เฮ้ยมันจะไม่ได้ปั่นหรือเปล่านี่เอาจริงหรือเปล่านะครับแล้วก็จากนั้นก็มีคลิปออกมานะฮะก็มีคลิปออกมานะครับ อ่ะคลิปนี้เนี่ยก็ทางชูการ์ลูนก็ได้ออกมาเคลื่อนไหวนะครับแทนพี่ rogerx นะก็ประมาณว่าคือคุณ ananped เนี่ยนะฮะเกือบจะเรียกผิดแล้วกู <laughs> คุณ ananped เนี่ยคือสไตล์เขาจะแบบว่า เขาจะแบบว่าอัดเติมเติมเติมช่วงแรกๆเสร็จแล้วเขาก็จะเลิกเล่นไวมากนะครับไม่ว่าจะเป็น RX นี่ก็เลิกไวนะประมาณสักเดือนหนึ่งก็เลิกแล้วซึ่งอันนี้เขาก็บอกว่าเฮ้ยอย่าเพิ่งเลิกนะ ตีบวกด้วยนะครับแล้วก็อย่าเพิ่งหนีไปไหนเดี๋ยวจะทำกิลมาสู้กันอะไรประมาณนี้นะครับก็โหอันนี้น่าสนุกมากนะครับอ่ะทีนี้ สุดท้ายนะครับ อ่ะสุดท้ายนะครับความเคลื่อนไหวล่าสุดเนี่ยทางคุณ ananped นะครับก็ได้มาส่งสารกลับไปนะครับบอกว่ารีบๆทำกิลมาหน่อยนะรออยู่อะไรเนี่ยฮะทำอยู่ทำต่ออะไรหรือเปล่านะก็ นี่น่าติดตามเหมือนกันนะว่า สุดท้ายแล้วมันจะจบตรงไหนนะครับแต่สุดท้ายคือ ในฐานะที่เป็นคนไทยด้วยกันนะก็ไม่ได้อยากเห็นทะเลาะกันนะครับก็หวังว่าจะแบบแค่แบบนะปั่นเอาสนุกสนุกนะครับขำๆเนาะไม่ได้แบบว่า ซีเรียสอะไรกันเพราะว่ามันเคยมีเคสแบบนี้นะแล้วมันก็เป็นสตรีมเมอร์นี่แหละแล้วมันแบบ คือแบบมัน conflict กันอ่ะแล้วก็สุดท้ายคือบานปลายไปถึงแบบว่า จะขู่ฆ่าขู่อุ้มมันเลยกันแบบว่านอกเกมเลยซึ่งแบบ ก็ภาวนาให้มันจบแค่ในเกมนะครับก็คลิปนี้ก็ ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับก็ติดตาม drama กันได้นะครับที่เพจ Monster Gaming นะครับแล้วก็เพจของคุณ rogerx เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับก็ทั้งคู่นี้จริงๆก็ โด่งดังนะโด่งดังมาจาก Ragnarok หลายๆเวอร์ชันนะครับก็ ไปติดตามกันได้ผมก็จะเป็นสายเผือกนะครับก็คอยติดตามนะสำหรับ drama ร้อนนี้นะครับว่าจะไปจบตรงไหนนะครับแล้ว Monster กับ Legend เนี่ย จะเจอกันอีกเมื่อไหร่นะครับเอาละครับผมก็สำหรับคลิปนี้ ฝากไว้แค่นี้ครับสวัสดีครับ